สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใหม่ล่าสุดของเราประจำเดือนนี้ หากใครอยากสนุกกับแอปพลิเคชันที่มั่นคงและมาแรงที่สุด คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะแกนหลักในทีมของเราก่อนการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในรายของเวอร์กิลฟานไดจโจโกเมส โจเอลมาติป และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลหลังพวกเขาได้มารายงานตัวฝึกซ้อมให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อปในช่วงปรีซีซั่นแล้ว ไม่เลยความฟิตของพวกเขานั้นยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับคนอื่นๆนะคล็อปกล่าว มันมีความแตกต่างกัน แต่สำหรับทั้ง 4 คนนี้นั้น พวกเขาก็ถือว่าดูดีแล้ว ผมคงต้องบอกว่าดูดีมากๆเลยด้วยซ้ำ ในตอนนี้เราได้คุยกับทีมแพทย์ ทีมฟิตเนส และทีมที่ดูแลเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ตลอด ว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับพวกเขา ว่าพวกเขาจะต้องการพักมากกว่าคนอื่นๆ หรือไม่ หรือจะต้องให้พวกเขาทำอะไรให้น้อยลงไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับรายของเวอร์กิลและโจ ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนจะยังไม่ได้ฝึกซ้อมทั้งสองช่วงในวันเดียวกันในช่วงแรกๆกับทีม พวกเขาจะมาลงซ้อมเฉพาะในช่วงที่2ของแต่ละวัน และจะมีนักกายภาพมาดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด แต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ดูดีขึ้นมามากแล้ว ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาถึงจะขยับไปในขั้นต่อไปได้มันอาจจะเกิดขึ้นในอีก 4 สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งนั่นจะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา โจเอลมาติฟก็ดูดีเลยนะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใกล้เคียงมากที่สุดที่จะกลับมาฝึกซ้อมแบบปกติได้ และจากนั้นเราก็จะได้เห็นกันว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะสามารถลงเล่นได้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ได้รับบาดเจ็บหนักมา แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้ว เขาก็ใกล้จะกลับมาได้แต่เขาจะลงฝึกซ้อมในโปรแกรมพิเศษไปอีก 5 หรือ 6 วัน จากนั้นถึงจะกลับมาซ้อมแบบปกติได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นเมื่อได้บทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูสิ่งที่เขาได้พูดถึงอิบราฮิม่าโคนาเต้ปากกาหลังป้ายแดงของเรากันบ้าง ดาวเตะวัย 22 ปี เพิ่งย้ายจากทางอาเบราฟซิกมาเมอร์ซี่ไซด์แบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ได้ค่าฉีกสัญญา 35 ล้านปอนด์และได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาเป็นครั้งแรก ที่แคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรีย อย่างไรก็ตามคล็อปป์ก็เชื่อว่าโคนาเต้จะเป็นนักเตะที่มีอนาคตสดใสในถิ่นแอนฟิลด์และเขาก็ได้พูดถึงกับนักเตะถึงแผนการที่ได้วางเอาไว้สำหรับตัวเขาแล้วด้วย ก่อนอื่นเลยเห็นได้ชัดเลยว่าโคนาเต้นั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะ คล็อปป์กล่าว ผมได้เห็นเขาในสื่อสังคมออนไลน์แล้วตอนที่เขาไปเปิดตัวเสื้อใหม่ถึง 5 สถานที่ในกรุงปารีสมันสุดยอดมาก เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมผมรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของเราหากไม่นับรวมระหว่างเกมที่ฟาดแข้งเจอกับทางอาร์เบไลป์ซิกมานะ เขาเป็นคนดีและเขาก็มีความสุขที่ได้มาอยู่กับเราที่นี่เราเองก็มีความสุขที่ได้ตัวเขามาเหมือนกันเขายังเป็นนักเตะหนุ่มและเขาก็เป็นเด็กหนุ่มที่น่าเหลือเชื่อเขาเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์เขาเล่นได้อย่างสุดยอดในอดีตที่ผ่านมาและเราก็หวังว่าเขาจะเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตข้างหน้าด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับเขาแล้วมันเป็นช่วง pre-season ครั้งแรกร่วมกับเราเรายังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับตัวเขาซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องปกติที่มักจะเจอได้เสมอสำหรับนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ ดังนั้นแล้วเราจะต้องพยายามมีความระมัดระวังอย่างที่สุดเราจะพยายามพูดคุยกับเขาอย่างสม่ำเสมอเพื่อดูว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างเรื่องเหล่านี้มีความสำคัญมันเป็นกระบวนการปกติและผมขอย้ำว่านี่คือเรื่องที่สุดยอดมากที่ได้ตัวเขามาอยู่ที่นี่ หลังจากดูเรื่องราวภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสโมสรของเราและตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างดีกว่า หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องก็คือคีลิย็อง เอ็มบัปเป้หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสของทางปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากเจ้าตัวออกมาพูดถึงสโมสรของเราอยู่เป็นนิจ ประกอบกับสัญญาของเขากับปารีสแซงต์แชร์แมงที่เหลืออยู่อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ทำให้เกิดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวตามมา มันมีรายงานข่าวถึงขั้นที่ว่าดาวเตะวัย 22 ปีได้ประกาศว่าเจ้าตัวไม่ต้องการอยู่กับเปแอสเชอีกแล้วและเขาก็ได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าจะเคารพสัญญาที่เหลืออยู่และจะรอย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดปีเตอร์คราวช์อดีตหัวหอกร่างโย่งของทีมเราก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าจากสถานการณ์ด้านการเงินแล้วมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ตัวเอ็มบาเป้มาร่วมทีม คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ถือเป็นการเซ็นสัญญาในอุดมคติเลยนะคราวช์กล่าว อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะมีเงินมากพอสำหรับดีลนี้หรือไม่การเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้จะต้องใช้เงินมหาศาล ทว่าจากแนวทางการเล่นของเขาและของลิเวอร์พูลต่างก็เน้นที่พละกำลังและความเร็วดังนั้นเอ็มบัปเป้จะเข้ามาเติมความสดให้กับสามประสานแนวรุกของเราได้แน่ แต่เมื่อดูจากแนวทางการซื้อตัวของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาในอดีตนั้นพวกเขาแทบจะไม่เคยซื้อใครที่อยู่ในจุดสูงสุดในเกมการเล่นของพวกเขาเหล่านั้นเลยเพราะสโมสรมักจะไปซื้อนักเตะเพื่อนำมาพัฒนาต่อมากกว่า ทั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับเอ็มบาเป้ได้จริง มันก็ไม่ได้การันตีว่าทีมของเราจะได้แชมป์หรอกนะ เขาเป็นนักเตะระดับท็อปก็จริง แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นแข็งแกร่งมาก และไม่ว่าคู่แข่งของพวกเขาจะเซ็นสัญญากับใครเข้ามา มันก็จะไม่ได้การันตีแชมป์ลีก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้เมื่อพูดถึงการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูข่าวที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมากันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวลือหนาหูมากที่สุดสำหรับทีมของเราในช่วงนี้ก็คือทางซาอูล นีเกสมิดฟิลด์คนดังจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่ตกอันดับตัวเลือกในทีมของดิเอโกซิเมโอเน่นั่นเอง ล่าสุดจอห์นบาร์นส์อดีตนักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าดาวเตะวัย 26 ปีที่สโมสรติดตามดูมาอย่างยาวนาน จะเข้ากันได้ดีกับแนวทางการเล่นของเยอร์เกนคล็อป ซาอูลเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยนะ บาร์นส์กล่าว เขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีความขยันอย่างยิ่งยวด ขณะเดียวกันเขาก็สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับอีกด้วย จอร์จินิโอ ไวนาลดุมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกยามที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์และยิงประตูได้มากมาย แต่ในทางตรงกันข้ามเมื่อมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเขากลับยิงประตูได้ไม่เยอะ ทว่าสำหรับซาอูลนั้นเขาเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ผมไม่คิดว่าแนวทางการเล่นของเราจะเหมาะกับนักเตะอย่างเควินเดอบรอยและคุณก็อาจจะบอกว่าเดอบรอยนั้นเก่งกว่าซาอูลแต่สิ่งที่คล็อปทำขึ้นมาก็คือการสร้างแนวทางการเล่นของเขาขึ้นมา และเขาก็มีนักเตะในแบบที่เขาต้องการ ซึ่งซาอูลคือคนที่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวซาอูล นีเกสกันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูข่าวที่เจาะลึกเกี่ยวกับตัวเขาต่อเนื่องกันไปเลย ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามนักเตะกับทางแอตเลติโกมาดริดไปแล้ว แต่ถูกทีมดังจากประเทศสเปนตอบปฏิเสธกลับมาทันควัน ทว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ยังไม่ลดละความพยายามในดีลนี้ และเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ที่ 40 ล้านยูโร หรือราว 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขตามที่แอตเลติโกมาดริดต้องการ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเจมส์เพียร์ซนักข่าววงในมือหนึ่งของสโมสร ที่ปัจจุบันทำงานให้กับ The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้อย่างกระจ่างชัดทีเดียว เมื่อเขาได้ประกาศชัดเจนเลยว่ากระแสข่าวเกี่ยวกับซาอูลในตอนนี้ไม่เป็นความจริงเพราะลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามนักเตะอย่างที่มีข่าวออกมาแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ปิดตายโอกาสดีลนี้ หากสโมสรจะสามารถปล่อยนักเตะเก่าที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ออกไปก่อน ในตอนนี้มันแทบจะไม่มีสาระอะไรเลยนะ มันมีการรายงานข่าวที่บอกว่าลิเวอร์พูลกำลังจะยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ 35 ล้านปอนด์แต่จากข้อมูลที่ผมได้มานั้น นั่นไม่ใช่เรื่องจริงเลย เพียสกล่าว ในตอนนี้ความจริงก็คือทีมของเรากำลังรอ และมันก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาจะหาเงินเข้ามาเพิ่มเติมจากการขายนักเตะเก่าออกไปได้มากน้อยเพียงใด มันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีเงินนะ พวกเขามีเงินทว่าหากคุณจะสามารถเพิ่มงบประมาณในการเสริมทัพได้ด้วยการขายนักเตะออกไปอย่างเหมาะสม มันก็จะสร้างความแตกต่างได้ในการหาตัวแทนของจอร์จิโน ไวนาลดุม ดังนั้นในตอนนี้มันยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ